สวัสดีครับ เอารถตู้สวยๆนะครับมาฝากนี่ก็ สาม เค เอ็น พี ยนตกิจนะครับผมนะฮะสาขาที่สองนะครับ มีรถเยอะแยะนะครับผมนะฮะมากมายเลยนะครับ มีทุกรุ่นนะครับมีทุกปี แล้วก็แต่งวีนะครับมีหลายแบบนะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหนสามารถสั่งนะฮะตกแต่ง ต่างหากก็ได้อีกนะครับ ก็บรรยากาศนะครับ รถที่ตกแต่งพร้อมแล้วแล้วก็กำลังตกแต่งนะครับ ให้ดู บรรยากาศโดยรวมนะครับ ผมติ๊กสุกลนะครับผมนะขอนำเสนอรถตู้ เยอะๆเลยนะครับ มีตั้งแต่ปีศูนย์หกนะครับมาจนถึงปี สิบเก้า ยี่สิบเลย มีสีขาวแล้วก็สีบอลนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับนะ โอ้ นี่ก็ กำลังทีมงานช่างนะครับนะฮะวันนี้ก็วันหยุดวันอาทิตย์นะครับก็ อ่า ทำสีอยู่นะครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับ นี่แหละครับ ให้ดูรถเยอะๆเลย อ่า อ่าเยอะนะครับเยอะมากครับ ที่นี่ของเราก็ ครบวงจรครับผมนะว่าจะเป็นทั้งตั้งแต่ อ่าแผนกช่วงล่างนะครับช่างของเรานะครบหมดนะฮะ ว่าจะเป็นช่างสี อ่าหรือตกแต่งภายในนะครับครบทุกวงจรนะครับ เพราะนั้นที่เต็นท์ สาม เค เอ็น พี ยนกิจของเรานี่ ไม่มีเฉพาะ แต่งไปวางขายอย่างเดียวเราสามารถที่จะเก็บงานให้ลูกค้าได้นะครับ เวลา เอารถออกไปใช้งานแล้วสบายใจหายห่วงได้นะครับ บริการหลังการขายเราไม่ต้องห่วงนะครับดีเยี่ยมนะครับ นะ ครับสวัสดีครับนะฮะผมติ๊กสกลนะครับขอเอารถสวยๆมาฝากนะครับ